โอเคครับท่านผู้ชมต่อไปเรามาดูในส่วนของจุดที่ 5 กันเลยนะท่านผู้ชมนะเราจะอยู่ประมาณนี้จุดที่ปาระเบิดนะท่านผู้ชมนะ แล้วจุดที่โดนระเบิด คือตรงนี้ท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเคยเจอไหมนะ ศัตรูที่มาซ่อนอยู่ตรงเนี้ย เพื่อที่จะเล็งตรงนี้รอเนี่ยอย่างเงี้ยท่านผู้ชม ซึ่งผมก็เคยเจอมาบ่อยเหมือนกันนะคนที่ดักรอตรงเนี้ย บางทีไม่ได้สังเกตไงเราวิ่งมาปุ๊บเราโดนยิง ผมจะปาระเบิดให้มันลงตรงจุดนี้แหละท่านผู้ชมจุดที่เราจะยืนนะท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะเห็นตรงขีดสีขาวๆตรงนี้ไหม ให้เรามายืนทับมันเลยนะ ทีเนี้ยให้เราเล็งไประหว่างตรงกลาง ระหว่างไม้ตรงนี้เนาะขอบไม้กับไอ้ปฐมพยาบาลตรงเนี้ยให้เราเล็งระหว่างกลางตรงนี้ เนี่ยท่านผู้ชม ระหว่างกลางเลยนะ ทีนี้ให้ท่านผู้ชมถือระเบิดไว้ นี่ระหว่างกลางแต่ไม่ต้องสูงมากท่านผู้ชม เอาแบบพอดีพอดีประมาณนี้แล้วกัน ให้ท่านผู้ชมลองปาดูครับ1 2 3ไป รอดูนะ เรียบร้อยท่านผู้ชมเดี๋ยวรอดูอีกรอบนะท่านผู้ชมนะว่ามันจะยังโดนอยู่อีกหรือเปล่านะท่านผู้ชมโอเคครับท่านผู้ชมมาตรงจุดเดิมครับท่านผู้ชมสีขาวขีดสีขาวตรงนี้ เหยียบมัน เล็งตรงกลางขึ้นไปประมาณนิดนึงไม่ต้องสูงมาก กดระเบิด1 2 3ปาไป โดนไหม เรียบร้อยท่านผู้ชม โดนอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวต่อไปเราจะเป็นคนที่โดนระเบิดบ้างนะว่าระเบิดมันมายังไงเนาะสมมติว่าผมจะซ่อนอยู่ตรงนี้เนาะเพื่อ หลบศัตรูเนาะ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ระเบิดเราพร้อมแล้วนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวมาดูว่าระเบิดมันมายังไงเนาะท่านผู้ชมเนาะ เอาละนะ1 2 3ไป รอดูท่านผู้ชม โอ้โหตกมาตรงนี้พอดีเลยท่านผู้ชมไม่ตายก็ให้มันรู้ไป <laughs> เดี๋ยวเราจะลองปาอีกทีนะท่านผู้ชมนะว่า มันจะยังโดนอยู่ไหมนะให้เรามาตรงจุดสีขาวเหมือนเดิมเหยียบมันปุ๊บเล็งมาตรงนี้ประมาณนี้ ทีนี้ถือระเบิดไว้ แล้วก็ปาไปเลยท่านผู้ชม เรียบร้อยท่านผู้ชมโดนเต็มเต็มจุดนี้ดีมาก <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเนาะรอติดตามในจุดที่ 7 นะท่านผู้ชมนะว่ามันจะเป็นอย่างไรนะท่านผู้ชมเนาะก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ
ไปแล้ว บ๊ายบาย